ประเด็นแรกนะทุกคนการที่เราเป็นมนุษย์เงินเดือนเราต้องถามตัวเองก่อนเลยว่าเรากำลังทำสิ่งนี้เราคาดหวังอะไรในการที่เราจะแบบสร้างตัวตนเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะบางคนก็คือคาดหวังรายได้บางคนคาดหวังแบบ affiliate อย่างเงี้ยบางคนคาดหวังการเป็น influ เบอร์ใหญ่นะนู่นนี่คือต้องหาความคาดหวังสักนิดนึงก่อนเพราะว่าถ้าสมมติเราทำโดยที่เราไม่มีความคาดหวังนะเราจะเหนื่อยเราจะยมเราจะเหมือนแบบพรุ่งนี้ทำมะรืนไม่ทำมันแบบมันมันจะไม่มีหมุดหมายอะไรอย่างเงี้ยแอมแนะนำว่าให้ตั้งหมุดหมายในชีวิตก่อนซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นหมุดหมายที่ใหญ่ก็ได้นะเป็นหมุดหมายจิ๋วๆก็ได้แล้วก็ตั้งสักหมุดหนึ่งนะฮะอย่างตอนแรกสุดนะเวอร์ชันที่แอมเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วจริงๆก็ไม่เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนเราก็เป็นเจ้าของบริษัทได้แหละแต่ว่าณตอนที่เรารับเงินเดือนน้อยๆนะเมื่อประมาณสักสิบ สิบสองปีที่แล้วเนี่ยในตอนนั้นน่ะแอมก็มีความคิดว่าอยากจะมีเหมือนแบบเพจของตัวเองสักตัวหนึ่งอะเอาไว้บอกเล่าเรื่องราวของเรานะคะแล้วก็เอาไว้รับงานสปอนเซอร์คือแอมก็ตั้งหมุดหมายเล็กๆเนี่ยเอาไว้ก่อนโดยที่เธอเชื่อป่ะสมัยก่อนนะฉันตั้งนะตอนนั้นฉันจำได้เลยฉันได้เงินเดือนอะหมื่นเจ็ดฉันก็ตั้งเป้าหมายว่าขอแค่ได้สักเดือนละ ห้าพัน น่ะนึกออกป่ะเดือนละ ห้าพัน คือเงินเดือนละ หมื่นเจ็ด พัน อันนี้มันแบบหนึ่งในสามของเงินเดือนเราเลยเราแบบเนี่ยแค่เนี้ยเราก็โอเคเราก็อยู่รอดละหาหมุดหมายก่อนนิดนึงนะคะหากว่าคุณไม่มีหมุดหมายเนี่ยคุณจะทำไม่ต่อเนื่องทำไม่เป็นระบบทำไม่เป็นตารางเวลาจะแบบตื่นมาก็ทำแล้วอ่ะพรุ่งนี้ไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบไม่ไม่มีเป้าหมายไม่มีหมุดหมายเนาะก็หาจากเรื่องนี้ก่อนนะครับเป็นอันดับแรกเลยค่ะ